ผ่านไปแล้วเกือบห้าปีนะฮะ
ค่ะ
ร้านนี้จริงๆแล้วเคยมาที่รายการของเราแล้ว
จริง
แล้วปรากฏว่าได้สร้างอาชีพให้กับคนดูแฉไปแล้วด้วยตอนนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณค่ะ
ก็แม่นะ
โอ้
ขอบคุณ
เชื่อไหมครับทุกวันนี้คุณแค่ใช้ผงวุ้นอันเนี้ย
ค่ะ
ใช้ผงวุ้นอันเนี้ยจริงๆแล้วตานางกวักด้วยนะกวักเงินกวักทองเข้ามาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะถูก
ชื่อดี
ตานางกวักเขาใช้ทำวุ้นนวัตกรรมใหม่ทำให้ครอบครัวจริงๆนะฮะผ่านวิกฤตมาได้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะทำวุ้นก็ได้จะทำวุ้นใส่นมใส่ลอดช่องลอดอะไรแค่มีผงวุ้นนี้
ใช่ ได้หมด ใช่ค่ะ
สามารถทำได้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการครับคุณถาแล้วก็น้องแวนน้องวอยซ์จากวุ้นหอมปากหอมคอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ส
ขอบคุณค่ะ
วัสดีคุณแม่
คุณถายังเคยมารายการไม่ลองแม่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหนูกี่ขวบตอนที่สมัยนั้น
ตอนนั้นเจ็ดขวบเองครับ
ตอนนั้นเจอตอนนี้ลูกกี่ขวบแล้ว
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดแล้ว
สี่ปีผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เหมือนเพิ่งออกไปแป๊บ ๆเอง
ใช
พี่เจ่นนี่บอกว่าเป็นดาราแล้วเนี่ย
อืม
หนูไปเล่นละครเรื่องอะไรลูก
<chuckles>
มานีมานะครับ
เล่น
มันเป็นหนัง
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์แล้ว
ใช
เรื่องมันมานะเป็น
เป็นไงเป็นไง
่
ไงบ้าง
ชีวิตนักแสดงเป็นไงบ้าง
โอ้โห
เป็นยังไงครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
อายุแล้วหนูไปเล่นหนังเบื่อไหมดาราเป็นดาราเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
มันต้องถ่ายแต่เช้าเย็นๆเนาะ
ใช
ครับ
เวลาออ่กมันออกมาแป๊บเดียวเนาะ
ครับ
จริงๆตอนนี้ลูกชายทั้งสองคน
ค่ะ
มาต่อยอด
คือด้วยความที่ว่าเวลาเราเป็นคนผลิตอะค่ะพอเราเป็นคนผลิตเงี้ย
ฮะ
เรา เวลาเราจะไปนั่งขายเราก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อยก็เขาก็เป็นคน
อืม
สอง คนเป็นคนหน้าที่ขาย
อ๋อ
ใช่ ก็ไปขายตามตลาด ไปขายในงานวัง อะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นคนเรียกแขกเองอะไร
อืม
อ๋อ
เองค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็ทำเป็นหลายรูปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พัฒนารูปแบบมากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือมันมีนวัตกรรมใหม่
แต่ แต่ ฮะ
ๆ ขึ้นมาเยอะ จากที่เมื่อก่อนที่เราได้ทำมาออกอะค่ะส่วนมากจะเป็นในเรื่องของแฟนซีก็จะเป็นพวกวุ้นกะทิธรรมดา
อืม อืมอืม อืม
ค่ะ
ที่มีพิเศษก็คือจะเป็นวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงอย่างคราวที่แล้ว
เนี่ย
กับวุ้นส้มบัตเตอร์เค้ก
ใช่
สวย
ฮะ
อา
มากคุณแม่สวยมากๆ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยมัน
ตอนนี้มันมีมาใหม่แล้วนี่
ใช่ค่ะ
มันมีทุเรียนด้วยนะ
มีข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวดำสังขยา
เปิดดูได้ไหมอ่ะ
เปิดได้ไหมคะ
ได้ แต่ว่ากลิ่นก็จะแบบ
แม่ขออนุญาต
ได้ค่ะเปิดดูนี่อ่ะ
หอมอยู่นิดหนึ่ง
อุ๊ย แม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม let's go เพราะว่ามันเห็นต่อนแล้วมันก็น่ารักจ้า
อืม
เป็นวุ้น
นี่เป็นวุ้นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้างล่างเป็นข้าว
ทุเรียน
ใช่ค่ะ
เหนียวข้างบนเป็นน้ำกะทิทุเรียน
หุย
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณจะทำอือข้าวเหนียวมะม่วงวุ้นก็ได้
ว้ายกลิ่น
ค่ะ
คุณจะเอา butter cake วุ้นก็ได้แค่มีผ่งวุ้นนี้คุณสามารถทำได้หมดแล้ว
ใช ทำได้หมดเลยค่ะ
คุณจะใครจะรังสรรค์อ่ะวันนี้เอาเป็นสลิมเป็นเอา
ค่ะ
ได้หมดเ
ได้หมด
เฉากงเฉาก๊วยได้หมดเลย
ลย ได้หมดเลยค่ะ
นี่นี่เธอดูเลยนี่ทำเป็น
อืม
ข้างในจะเป็นแยมโรล
ยำโลยังได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแยมโรวุ้น
นี่ยำโลวุ้นน่ะ คิดดูสิ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เป็นเป็นลอดเขาเรียกลอดช่อง
ใช่ค่ะ ลอดช่อง
เป็นวุ้นลอดช่อง
และนี่คือชิ้นที่ห้าของแม่มดดำนะคะข้างบนสามแล้วก็ข้าวไปอีกสอง
ไม่ แล้วมาหยิบนี่ชิ้นที่กำลังกำลังมองอยู่เลยกะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมหน่อยอะไรอย่างงี้
แม่ค่ะแล้วแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็คือจากผงวุ้นที่รังสรรค์เหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง
อันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าหน้าอะไรคะ
โอ้ my god มาก
อันนี้จะเป็นหน้าส้มตำค่ะ
หน้าส้มตำและ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะก็จะเป็นแฟนซี
ไส้ข้างในเหรอคะ
ข้างในจะเป็นไส้เผือกกวนค่ะ
อ๋อ
วันนี้จริงๆแล้วที่พี่มาเองเนี่ยจะมาบอกนำเสนอวุ้นปัญญาประดิษฐ์
ใช่ค่ะ
อืม
คือเอาง่ายๆเป็นวุ้นนวัตกรรม
ใใช่แล้ว
มันยังไงมันต่างกันยังไงครับ
มันต่างจากแฟนซีทั่วไปโดยที่ว่าโดยปกติอะค่ะแฟนซีก็คือจะเป็นวุ้นกะทิกับวุ้นใบเตยแล้วก็ทำเป็นรูปแบบต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยคนก็แบบว่าเอออะไรก็วุ้นกะทิวุ้นใบเตยคือมันเริ่มเบื่อใช่ค่ะ
อืม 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 มันเบื่อ
อืม
เริ่มเบื่อแต่ว่ารูปแบบพัฒนามันต่อยอดได้เยอะแต่เราก็เลยทำรสชาติใหม่ๆขึ้นมาค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นวุ้นมะพร้าวครีมสด
ค่ะ
อื
ข้างในก็จะเป็นไส้ครีม
ม
ว้
มะพร้าว
ค่ะ
าว
ค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นมะพร้าวครีมสดเหมือนกันแต่ว่าข้างในก็จะมีชิฟฟ่อน
อ๋อเป็นชิฟฟ่อนอยู่ในนั้น
มีชิฟฟ่อนด้วย
ใช่เป็นชิฟฟ่อนฝอยทองด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นลอดช่องที่คุณมดดำทานแต่ว่าข้างในจะเป็นชิฟฟ่อนด้วย
ฮะ ทานอร่อยเนี่ย เป็นชิฟฟ่อนด้วย
อ่า
ค่ะ
เอาจริงๆขอเริ่มจุดเริ่มต้นวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ต้องยอมรับเป็นวุ้นที่เดินทางทั่วประเทศไทย
ใช
ใช่
่
แล้วสร้างอาชีพให้คนเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันแป๊บหนึ่งขอเริ่มจุดเริ่มต้นก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลย ค่ะ
อยากจะมาถึงวันนี้ต่อสู้มาเยอะมาก ก่อนหน้านี้ตนเองกับสามีเป็นดีเจ
ค่ะ
จัดรายการวิทยุ
อืม
อยู่ที่เมืองลพบุรีถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ยัง
ทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงพอเราเป็นดีเจวิทยุอยู่
ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะมีช่วงดาวน์ลงแล้วช่วงนั้นที่เกิดรัฐประหารเขาก็ปิด
ค่ะ อืมก็ปิดปิด
อ่าวิทยุชุมชน
ใช่
พร้อมกับเคเบิล
เลยทั้งหลาย
ใช่ใช่ๆปิด
เนาะ มัน
ใช่
ทั้งหมดเลย
ปั๊มปั๊ม ปิดพร้อมเคเบิล
เออ
ใช่
ทีวีเนาะ
ค่ะใช่
ถูกต้องค่ะปิดหมดเลย
ถูก
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไปทำร้านอาหารอย่างที่เราบอกไปพอทำร้านอาหารมันก็หาขนมหวานต่อยอดก็เลยมาเป็นวุ้นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นวุ้นต่างๆเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
แต่เราเคยไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่แล้วไหม
จริงๆเรียนไหมไม่เคยเรียนแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราคิดว่าเออมันเป็นขนมมันก็คล้ายๆเค้กเนาะเราก็พัฒนาได้มันก็เอามาทำ adapt ได้เหมือนกัน
คือเมื่อก่อนนี้แม่เราทำเก่ง
อืม
แม่เราก็ทำขนมบ้างแต่ว่าเราเราก็ครูพักลักจำบ้างแต่ว่าเขาก็คือทำขนมหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอเรามีความรู้สึกว่าเออเราชอบวุ้นนะแล้วมันเป็นขนมที่ทำง่ายนะคะขายได้ราคาดีด้วยแล้วก็
อืม
อืม
วัตถุดิบมันหาได้ง่ายค่ะมันไม่เยอะมากใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าพอโพสต์ลงในโซเชียล
ค่ะ
อืม
เชื่อไหมฮะตอนนั้นในโซเชียลในยุคที่ไม่มีการปิดกั้นการมองเห็น
ใช่
เนาะเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วมันยังไม่ปิดกั้น
ใช
แล้ว
ขนาดนี้
่ใช่ค่ะถูก
มันบูมมาก
เดี๋ยวนี้มันปิดกั้นหมดแล้วเนาะ
ต้อง
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคนมาสั่งเต็มไปหมดเลย
สั่งเต็มมาก
ขายไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ แล้วตอนนั้นก็คือเคยมาออกคุณมดดำก็คือ พอบอกว่าขายไม่ทันอันก็ขอสอน
อืม
เออคนติดต่อเรียนเยอะมากสอนจนร้องไห้
จริงเหรอนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
สอนจนเหนื่อย นี่นี่คือหนึ่งในลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
ตอน
นะคะ
ใช่
ลูก
นั้นตอนนั้นทำอาชีพ
ค่ะ
ศิษย์คนสวย
อะไรอยู่คะ
ตอนนั้นทำงานประจำอยู่โรงเรียนเอกชนค่ะ
เป็นทำงาน เป็นคุณครู
เป็น
ใช่เป็นคุณครู
คุณครูสอนวิชาอะไร
คุณครูใช่ค่ะ
บัญชีค่ะ
เป็นครูสอนบัญชีปรากฏว่าดูรายการแฉนี่แหละ
ยี่สิบเจ็ดปี สามีเป็นคนดูรายการแฉของคุณมดดำค่ะจากนั้นสามีก็ติดตามเฟซของครูถามาตลอด
เออ เออ
แล้วก็
ผลักดันให้ภรรยา
บอกว่าผลักดันให้ภรรยา
ให้มา
มา
มา
เรียน
เรียนใช่ค่ะ
ให้ให้มาเรียน
ปรากฏก็เริ่มมาทำวุ้น
ใช่ค่ะ
ตอนขายอยู่ที่ไหนคะ
ขายอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อตอนนี้ขายอยู่ร้อยเอ็ดนี่มาจากร้อยเอ็ดเลยเหรอ
อยู่ร้อยเอ็ดมาจากร้อยเอ็ดค่ะ
โอ
โอ้แต่งตัวสวยมา
ยอุตส่าห์มาหาถึงที่นี่
สวยมาก
พร้อมเลย
ใช
วันนี้สวย
วันนี้
มาหาถึงที่นี่
มาก
่
มาจากร้อยเอ็ด
ค่ะ
ปรากฏว่าเราเป็นครูอยู่ปุ๊บก็เลยเปลี่ยนเรามาลองมาทำเริ่มจากอาชีพเสริมก่อน
เปลี่ยน ใช่ค่ะ
เป็นอาชีพเสริมปรากฏว่ามันขายดี
ถูกต้องค่ะ ขายดี จากอาชีพเสริมก็มาเป็นหลักแล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้เราลาออกจากครู
ลา
ลาออก
เลย
ออกจากครูแล้วค่ะ
แล้ว อ๋อ
แต่มันจะต้องทุ่มเทเนาะ
ใช
มันจะต้องพัฒนายังไงให้อร่อยถูกต้องไหม
่ ค่ะก็ได้
ตอนนี้
ก็ได้สูตรดีจากคุณครูถานี่แหละค่ะ
ก็คือวุ้นที่ร้อยเอ็ดตอนนี้ขายมีวุ้นอะไรบ้าง
วุ้นที่ร้อยเอ็ดจะขายก็มีที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นหน้าส้มตำ
วุ้นส้มตำอ่
อ๋อหน้าส้มตำ
ใช่ค่ะ
า
แล้วก็ชาบู
หมูเด้งต้องขายดีอยู่แล้วช่วงนี้
หมูเด้งค่ะของเด็ก
หมูเด้งมาใหม่
ถูกต้องไหม
น้อย
อยู่เขย่าให้
ถูกต้อง
โอ้นี่
ดูนะ
ค่ะ
หมูเด้งมันเด้งจริง
หมูเด้ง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 
ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งวันนี้คือคือวันกงวันเกิดเขาเขาก็จะช่อบกัน
ใช ค่ะ
ถามจริงๆเคยขายได้มากสุดต่อเดือนเท่าไหร่
ต่อเดือน
หลักอะไร
หลักหมื่น
หลักหมื่นมันก็มากกว่างานเงินเดือนประจำของเรา
ค่ะ ค่ะ แต่ไม่ต้องบอกเนาะว่าตัวเลขมันเท่าไหร่
จน
<laughs> ตัวเลขด้านหน้ามันเท่าไหร่ไม่ต้องบอกเนาะ
เออ ไม่ต้องก็คือโอเคมันก็มากกว่าเงินเดือนประจำของเราเขาบอกไม่อยากจะเชื่อว่าเมื่อก่อนเราไปทำงานประจำจนเราลืมคิดถึงชีวิตเราเองเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆโอ้ยเอะอะทุกคนจะลาออกจากงานประจำมาขายวุ้นหมดมันเป็นไปไม่ได้
ๆอืม ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นด้วยหนึ่งตรงร้อยเอ็ดยังไม่ค่อยมีคนขายขายวุ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงจุด
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
สองเราพัฒนามาเรื่อยๆ
พัฒนาแล้วก็มาเจอสูตรของคุณครูถานี่แหละค่ะ
อืม
ดีจัง
หลักสำคัญ
อืม
เลย
เลย
ฮะ
ครูถาสอนดีนะคะ
ค่ะ
สอนเก่งมาก
ซึ่งวันนี้ครูถาเองจะพยายามบอกว่าวุ้นมันจะไม่ต้องไม่ใช่แค่วุ้นกะทิ
ใช่ค่ะ
วุ้นจะต้องไม่ใช่แค่วุ้นกะทิ
ค่ะ
วุ้นจะไม่ใช่แค่วุ้นผลไม้
ถูกต้องค่ะ
แต่วุ้นมันจะต้องเป็นขนมหลากหลาย
ใช่ค่ะ
และจะต้องพัฒนาทุกวันด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พัฒนาอาทิตย์ละครั้ง
ไม่ เราก็คือคิดไปเรื่อย ๆ ต่อยอดไปเรื่อย ๆ ตอนนี้เราก็มีอีกหลายเมนูที่เราอยากทำ แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะได้เริ่มแค่นั้น
ฮะ
อืม
เอง
เพราะตอนนี้ก็คือต้องสอนด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นระบบการการสอนของเขาแพงแพงไหมครับ
อ่า จริง ๆ เรา ตอนนี้เราเริ่มมีคอร์สออนไลน์แล้วนะคะ คอร์สออนไลน์ของเราแค่หลักร้อยเองนะคะก็ทำเป็นได้เลย
อืม แม่เดี๋ยวนี้คนจะกลัวคอร์สออนไลน์อันนี้เขาขายวุ้นนะคะ
อืม คอร์สออนไลน์ อันนี้สอนวิธีทำวุ้นนะคุณผู้
สอนวิธี
บางอันนี้เขาไม่ได้ขาย
ชม
สอน
สอน
ผลิตภัณฑ์
วิธีทำ
วิธีทำวุ้น
อันนี้เขาสอนวิธีการทำวุ้นนะคะ
วุ้นใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ได้ยินคอร์สออนไลน์แล้วตกใจเดี๋ยวนี้
<chuckles>
ใจมันเต้นใจมันเต้นแรง
sensitive เลยคำนี้
ค่ะ
เอ้า
ขายสอนทำวุ้นสอนทำอะไรให้เป็นแบบว่าเป็นอาชีพ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ในในคอร์สนี่สอนอะไรบ้างคะแบบว่ามีมีขนมประเภทไหนบ้าง
ค่ะ ก็ ก็มีทุก แทบทุกแบบเลย
อยาก
ใช่ค่ะ แทบทุกแบบเลย
ขึ้นวุ้นทำเป็นเค้กเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ทำพิมพ์พวงมาลัยอย่างนี้คือสอนหมดเลยเหรอีคะ
ก็น้อย ม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจากที่เราทำไม่เป็นเลย
ลองค่ะ
ไม่เป็นเลยค่ะ
เป็นครูอะเนาะ
ค่ะ ใช่
ทำกับข้าวเก่งไหมปกติ
กับข้าวก็พอได้ให้สามีเท่านั้นค่ะ <laughs>
และพี่ด้าไปในชิ้นที่สองแล้วค่
แล้วขนมล่ะครับป
อร่อย
ะ
กติทำขนมเป็นไหมฮะ
มาก
ขนมไม่เป็นเลยค่ะ
เพราะขนมมันยากกว่ากับข้าวเนาะ
ค่ะ
กับข้าวเราผัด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 มันก็กินได้เนาะแต่ขนมกว่ามันจะประณีตนี่มันยากเนาะ
ใช่ๆค่ะ แต่ ค่ะ แต่พอทำแล้วเราจะรักนะคะ แล้วเราก็จะมีความสุข
ใจเย็นลง
ใจเย็นค่ะ
ฮะทำยังไงเขาบอกว่าก่อนที่เราจะหาอาชีพอะไรที่มันแบบว่า แน่นอนแล้วล่ะมันจะต้องมากกว่าเงินเดือนที่เราเคยได้อยู่เท่าตัวหนึ่งถูกต้องไหมคะเราถึงตัดสินใจลาออกจากงานเดิม
ค่ะ ทำยังไงใช่ไหมคะ หาที่ว่า ทะ ไอ้อาชีพ ลงทุนไม่เยอะ ใช่ไหมคะ
อืม
กำไรงาม แรงผลักดันสำคัญอยู่ที่แรงผลักดัน
ก็แล้วแล้วที่สำคัญตัวเราเองต้องทำด้วยตัวเอง
ตัวเราเองต้องทำด้วยตัวเองค่ะ
เราอย่าไป พึ่งไอ้อาจจะไปขายไอ้อย่างนี้คือมันขายของกิน
ทำเองส่งเองนะคะ
อ๋อส่งเองด้วย
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ใครสั่งใครสั่งมาเราก็ทำทีนึง
ค่ะใช่ใช่
แล้วก็ส่งเองแล้วที่สำคัญวันนี้คือใครใครมีผงวุ้นนี้อยู่ที่ความคิดด้วย
ใช่
มีมี
ว่าวันนี้คุณจะทำข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนลอดช่อง
ค่ะ ได้หมดเลยใช่
ได้หมดเลย
อืม
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะแค่ผงวุ้นตัวเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้ในงานแฉแฟร์ก็จะมาด้วย
ใช่
อื
ว้า
แล้ว
ว
งานแฉแฟร์ก็จะมาด้วยนะครับ
ม ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเราดูกันวันนี้เป็นร้านวุ้นที่ขายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์กระแสดีมากๆฮะพักกันสักครู่ฮะเอาละฮะกลับมากันเราไปดูเค้กกันหน่อยวันนี้ความพิเศษของเค้กมีอะไรกันบ้างอ่ะไปครับคุณปิงปองไปเล่นกับหมูเด้งก่อนดี
ค่ะ อ่ะมี
นี่แม่ต้องเอาหมูเด้งเอาไว้ที่มือแล้วแม่ก็กินอ่ะเดี๋ยวหนูจะ
กว่า
อ่ะไหน
ทำให้ดู
อ่ะ
ไหนไหนไหน
นะ
ทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู
เธอทำให้ดูหน่อย
แล้วหนูจะไปลง TikTok เด้งหมูเด้งหมูเด้งหมู
หันคุณคุณแม่หันให้ดูได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
แม่แม่เอาหมูเด้งให้
เด้ง
เอาหมูเด้ง
ได้
ปิงปองหน่อย
หมูเด้ง
แม่หมูเด้งเอาวางไว้ที่มือแม่มดดำให้หน่อยแม่มดดำล้างแล้ว
อ่ะเร็วมดดำล้างมือแล้วไปไปวางเลย
อ่ะแม่มาวางไว้ที่มือ
หมูเด้งหมูเด้ง
ไหนยังไงฮะ
อ่ะยังไงยังไง
อ่าแม่วางไว้บนมือเอาหันหน้าหันหน้าหมูออกมานะอ่าทีนี้แม่ก็ไปกินเข้าปากไปไปเข้าปากเลยเข้าปากเลยเด้งหมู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 เด้ง
อ่าอ่า มดดำกินหมูเด้งอ่ะ
แม่เด้งด้วยแม่เด้ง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 
เด้งเด้งเด้ง
บ้า
เด้ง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 
อ่ะเราไปดูเค้กกันหน่อยวันนี้มีเค้กอะไรบ้าง
เอามาดูหน่อยเมื่อกี้ที่บอกว่านี่อันนี้
ไม่ใช่เค้กนะครับมันคือวุ้นแ
วุ้น
ใช่ค่ะเป็นวุ้น
ต่วันนี้วุ้นทำยังไงให้วันนี้คนไม่เบื่อที่จะกินวุ้น
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้แม้กระทั่งมีข้าวเหนียวมะม่วงเราก็จะมีวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ค่ะ
วันนี้มีข้าวเหนียวทุเรียนเราก็มีวุ้นข้าวเหนียวทุเรียน
ค่ะ
มีชิฟฟ่อนเราก็มีชิฟฟ่อนมะพร้าวสดถูก่ต้องไหมคะอ่ะดาด้าพาดูเมนู
ใช ถูกต้องค่ะ
อ่ะมาดูอันนี้เลยข้างในเป็นเค้กป่ะคะ
กันเลย
ข้างในเป็นไส้ครีมมะพร้าว
อ่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
า
คะ
อุ้ยอยากอยากตัดอ่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบเหมือนซอสลาวาเชิญค่ะได้เลย
ไหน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 คุณ อ่ะเร็ว
เค้ก or fake
เอาเหมือนรายการ
อันนี้เค้กหรือ or fake
เค้กค่ะเค้ก
เค้กของจริงหรือของปลอม
<laughs> เหมือนรายการเนาะ
หรือเค้ก
โอ้เค
เค้ก้
กแม่หนูตัดไม่สวยเลยอ่ะแม่
คอยดูวะคอยดูวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะคะ
ชิ้นใหญ่มากอีปอง
เออ
ตัดไม่มีศิลปะเลยมันจะทำคอนเทนต์
อีปองชิ้นใหญ่มาก
อุ้ยแต่ทำเหมือนแบบมันน่ากินอ่ะ
เนี่ยค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณแม่
อันนี้ขายกี่บาทนะจ๊ะ
อย่างเงี้ยเท่าไหร่
ก็ปอนด์ละแปดร้อย
แปด
โอ้โห
เออ
ร้อย
แม่ศิลปะมาก
เออใช่ค่ะก้อนนี้แปดร้อย
นี่
นี่ไงนี่
มันก็จะเป็นครีมมะพร้าวสดเห็นไหมคะ
ไส้ครีมมะพร้าว
ทุกคนโทษนะคะขออนุญาตนะ
นี่
อืม
นี่
ดูดิ
หุย
เพราะฉะนั้นเวลากินมันก็จะเป็น layer ชั้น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 
มันก็จะเด้งๆเนี่ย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 
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับ
แล้วทุเรียนใช่ไหม
มันจะเป็นชั้นๆอย่างนี้เห็นไหมนี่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 
ดูสิ นี่เอามดดำเนี่ยนะอ่ะ
อ่ะโอเค
เค้ก or fake
เค้ก
อ่ะเราต่อกันต่อที่สองเมนูต่อไปค่ะ
เขาทุเรียนไหมอันไหนดี
ได้ค่ะได้
ได้ค่ะ
เอาอะไรสวยๆอันนี้อันนี้แม่
เลย
อุ๊ยอร่อย
อันค่ะอันนี้ข้างใน
อันนี้แม่จอง
อร่อยมาก
ก็จะเป็นชิฟฟ่อน
แล้วอันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวเหรอคะ
อันนี้อร่อยมาก
เป็นข้าวเหนียวค่ะ
อร่อยค่ะใช่ค่ะ
อีปิ๊งปองอันนี้อร่อยมาก
ด้านล่างเป็นข้าวเหนียวด้านบน
อันไหน
อันนี้
เอาหรออร่อยมาก
ทุเรียน
อุ้ยทุกคน
เลยเหรอ
อร่อยค่ะ
ฉันบ้างจ้าฉันฉันเห็นแกกินจ้าขอโทษจ้า
อีปองอันนี้อร่อยมากอร่อยแบบ
มะพร้าวอร่อยค่ะ
มะพร้าวอร่อยใช่ไหม
อร่อย
คุณแม่ใช่
อร่อยค่ะ
จริงๆอร่อยแบบไม่แอปอะอะ
มะพร้าวนะอร่อย อร่อยมาก
แม่ค่ะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อันนี้ด้านในจะเป็นชิฟฟ่อน
แต่แต่อยากเห็นแบบอยากเห็นข้างในเป็นเค้กอะอันไหนคะคุณแม่
อีปองลองกินดู
อยากอยากจะลอดช่องได้ไหมลอด
อร่อย
ด้านนี้
ช่องลอด
ตัว
ค่ะ
ช่อง
นี้ค่ะ
อันนี้เนาะอ่ะตัดเร็วตัดแล้วช่องเค้กออ
อีปองลองกินนี่
or fake เค้กออเฟก
เฟก เค้กค่ะเค้กดิฉันจะได้คะแนนไหมคะ นี่อ่
เค
นี่
า
้ก
นะ นี่
ข้างในอันนี้เป็นชิฟฟ่อนหรอคุณแม่อยาก
ชิฟฟ่อนค่ะ
เป็น
จะ
ค่ะ
ชิฟฟ่อนด้วย
ดูจังเลยจ้ะ
ชิฟฟ่อนค่ะ
บองฉันบอกให้เธอลองกินอันนี้อ่ะหั่น
ได้ไหมเดี๋ยวหนูกิน
อัน
สองอันไป
อ่ะอันนี้
ว้า
เห็นไหมมันจะเป็นชิฟฟ่อนด้วย
นี่ข้างในเป็นชิฟฟ่อน
บองลองกินอันนี้ อร่อยมากเป็นมะพร้าวสด
อันนี้ค่ะ
วันนี้โอเคละเราไปดูอันนี้ก็เป็นแยมโร
ขออนุญาตนะคะแม่
ใช่ค่ะข้างในเป็นแยมโร
ซึ่งข้างนอกเนี่ยเราก็จะใช้ผงวุ้นนี่แหละ
นี่
ทำเป็นวุ้นครอบแยมโรอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะถูก
ค่ะ
มันก็จะเหมือนได้กินแยมโรเยลลี่
ต้อง ใช
อืม
ขนาดเดียว่กันอันนี้ล่ะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้างในก็มีข้าวเหนียวจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยมากอร่อยไหม
อร่อยมากก็กูบอกแล้วไง
เยิ้มอร่อยมาก
ไม่ อร่อยแบบตกใจอ่ะอร่อยไหมบิ๊กอร่อยเนาะ
ฟัง
อร่อยมากเราไปต่อกันที่นี่
อืม
อ่าอันนี้สังขยาข้าวเหนียวดำค่ะขออนุญาต
อ๋อก็คือสังขยาข้าวเหนียวดำ
ใช่ข้างบนจะเป็นวุ้นสังขยาข้างล่างจะเป็นข้าวเหนียว
อืม
อ๋
ดำค่ะ
อร่อยไหม ชิฟฟ่อนอร่อยเป็น
อ
คือจะบอกนะว่าคนที่จะทำเค้กมะพร้าวได้อร่อย
เมนูขายดีค่ะคุณด้า ร้อยเอ็ดนะ
อร่อยมาก
แบบเนี้ยคือต้องเป็นคนมี
ร้อยเอ็ดขายดี
จริง
ศิลปะมากอะ
มาก
โอ้
balance ความอ่อนของมะพร้าวความหอมของน้ำมะพร้าวมาแทรกแล้ววุ้นพอดีแล้วกรอบแล้วนุ่ม
ค่ะ อ่ะเราไปที่เมนูอ่อนอย่าเพิ่งตัดเยอะเลยค่ะเดี๋ยวจะไม่มีคนกิน
เนี่ย
อ่ะอันนี้ต่อไปค่ะ
ส้ม butter ค่ะ
ส้ม butter
ข้างในก็จะเป็นเค้ก
butter cake ใช่ค่ะ
เป็น butter cake
อืมมันสวยมากอะแม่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 
นี่ไงให้เห็นเลย หยิบขึ้นมาให้เห็นเลย
มันก็จะเป็น butter cake ข้างในเห็นไหมคะแล้วก็เป็นส้มอยู่ข้างนอกนี่เห็นป่ะ
นี่เนี่ยอันนี้โอ้โหย
หนูเอง
ให้ฟัง
รับ
ค่ะ
เลยค่ะ
เลยค่ะรับเลยค่ะนี่ค่ะ
พี่น้าพี่น้ามา
ค่ะ
อ่ะทางนี้ทางนี้นี่
อ่ะเราต่อกันที่ข้าวเหนียวทุเรียนไม่ต้องผ่าแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นแฟนซีธรรมดาค่ะแต่ถ้าอันนี้จะเป็นไส้เผือก
แฟนซีธรรมดา อ๋อก็คือไส้เผือกมันก็จะเหมือนเป็นเป็นเผือกสดอย่างนั้น
ใช่จะเป็นเผือกกวนค่ะแต่ใช่อาจจะเป็นมะพร้าวครีมสดแต่ว่ามี
เป็นเผือกกวน
ฝอยทองกับชิฟฟ่อนด้วย
อ๋ออยู่ในนี้ด้วย
ป๊าติโด
ใช่ค่ะ
อยากให้ปิงปองกินอันนี้แต่มันผ่าแล้วมันจะเสียดาย
ฟิววันนี้เหรอ
ได้ค่ะไม่เป็นไรผ่าเลยค่ะ
เหรอ เออเออนี่ปิงปองลองกินนี่ลูกมันจะเป็นชิป
เค้กออเฟก
มันจะเป็นนี่
เค้ก
นี่
ว้าวเค้กตรงนี้
นี่
ว้าว
ด้วย
เห็นไหมฮะมันจะเป็นเค้กด้วยนี่มันจะเป็นเนื้อด้วย
เค้ก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ลูกเดี๋ยวลองกินนี่เป็นยังไง
เออแปลก
เอาอย่าง
นี่
ดี
นี้ใครอยากเรียนใครอยากเออชมชม
คือเค้กแฮม
ค่ะ
ว่ามีคอร์สอะไรบ้างแหมคำว่าคอร์สอย่างนี้กลัวยังเลยพูด
<laughs> มีเมนูอะไรบ้างใช่ค่ะ
คอร์ส มีเมนูอะไรบ้างติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดต่อได้ทางเพจวุ้นหอมปากหอมคอนะคะแฟรนไชส์วุ้นแฟนซีค่ะหรือว่าโทรได้ที่ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ ห้าค่ะ
ครับก็ติดต่อกันไปนะฮะที่วุ้นหอมปากหอมคอนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับหรือโทรไปที่ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ ห้าซึ่งมีสอนออนไลน์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะออนไลน์ก็คือการันตีเลยค่ะว่าคุณเรียนไปทำได้แน่นอน
อืม
ค่ะแน่นอนหรือใครอยากจะทำลองทำวุ้นก็ผงอย่างนี้มีขายอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะหาหาซื้อได้ที่โลตัสบิ๊กซีก็ซื้อได้เลย
อ๋อตอนนี้ขายที่โลตัสบิ๊กซีด้วย
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋อ
คุณแม่ดู
ค่ะ
ฮะ
ปิติมากเลยอะที่วันนี้ได้กลับมาหลังจากสี่ปี
โอเค ฝากร้านหน่อยฝากร้านที่ร้อยเอ็ดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะคะ ในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
ส่งทุกที่ค่ะ
อืม
ก็คือส่งทั่วร้อยเอ็ด
แม่เก่งมากเลยยอมรับ
มาก
เลย ถูกต้องไหมฮะ
ในเมืองส่งฟรีค่ะ
อ๋อที่อำเภอเมืองส่งฟรี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ทุกท่านเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูฝากหนังหน่อย
ขอบคุณ แฉ
ขอบคุณมากค่
หนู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 ฝากหนังก่อน
แตกเห็นไหม
ะ
ไหมลูก
ค่ะ
ติดตามดู
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
อ่า
เรื่องอะไรลูก
ค่ะ
มาดูผมได้ที่หนังเรื่องมานีมานะนะครับ
นี
เอ่อ เล่นเป็นใคร
เอ็กต้าครับ
น่ารักแต่ถือว่าเป็นดาราถือว่าไปออกช่องเป็นดาราแล้ว
โอเค ไปแล้วลูกหมดเวลาแล้วขอบคุณที่ติดตามรายการแฉมาวันนี้ไปกันก่อนแล้วนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์